สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับ ฟิล์ม Relax in Heart นะครับผมวันนี้เราก็มาคุยกันในเรื่อง คนรวยไม่มีความสุขเพราะอะไรนะครับผม คือ ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่า ถ้าคุณอยากให้ชีวิตมันดีเนี่ยใช้คำว่าดีนะครับ ดีคือมันดีทุกด้าน นะครับ ถ้าคุณต้องการให้ชีวิตดีขึ้นเนี่ย มันต้องเริ่มจากการที่คุณนั้นหลงรักชีวิตตัวคุณเองก่อน รักในความเป็นอยู่ตอนเนี้ย นะครับ คือชีวิตผมเนี่ยอ่ะผมยกตัวอย่างชีวิตผมแล้วกันนะครับ ชีวิตผมเนี่ยก็ขับรถส่งอาหารนะครับ ตอนนี้ขับรถส่งอาหารทำงานคือผมรักชีวิตตัวผมตอนนี้ถามว่า หลายคนอาจจะบอกว่าไม่เห็นมีอะไรน่าสนใจเลยตากแดดก็ร้อน ผมว่าที่มาทำงานส่งอาหาร ผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบรักความอิสระครับ ผมจะไปตรงไหนก็ได้นะครับ ผมไม่ชอบให้มีใครมาคอยสั่งคอยจี้จุกจิก อันนี้คือส่วนตัวผมนะ ผมเป็นคือผมรักชีวิตผมในแบบที่แบบว่าอ่าใช่ถึงมันอาจตอนนี้มันอาจจะยังเงินไม่ได้เยอะแต่มันก็ให้ข้าวผมกินให้ความเป็นอยู่กับผมอ่ะ ผมก็ ใช้ชีวิตมาได้อะผมมีลูกชายตัวน้อยก็หาเงิน support ลูกได้ผ่อนรถยนต์ได้อะไรมันก็ มันทุกอย่างมันโอเคในมุมมองผมนะ แม้ว่าผมแบบว่าไม่เห็นมันจะมีอะไรเลิศหรูคนอื่นเขาก็ทำได้คือผมพอใจกับความเป็นอยู่ในชีวิตตัวเอง นะครับคือ ไม่ปฏิเสธเงินนะผมบอกไว้ก่อนผมไม่ได้ปฏิเสธเงินที่เข้ามาแต่ผมเริ่มที่จะมีความสุขตั้งแต่ตอนนี้ทุกอย่างเนี่ยมันเริ่มที่ตัวคุณ นะครับ ถ้าคุณยังแบบว่าหางานหาเงินแล้วคุณยังรู้สึกว่าคุณไม่พอใจกับความเป็นอยู่ในชีวิตตอนนี้ผมบอกได้เลยว่า ต่อให้วันหนึ่งที่คุณมีเงินเยอะมากๆนะถ้าคุณไม่ฝึกที่คุณจะมีที่จะรักชีวิตตัวเองที่จะมีความสุขเลย มันไม่มีความสุขเลย นะครับกินข้าวนี่ยังต้องรีบกินเลย ทุกอย่างเป็นเวลาใครทำให้หงุดหงิดพร้อมด่าพร้อมตวาด โมโหขับรถมีคนปาดหน้าไม่ได้ต้องบีบแตรต้องพร้อมปะทะ ถ้าฉันไม่ผิดฉันพร้อมปะทะทุกรายอะไรอย่างเงี้ย คือ ผมเคยเป็นแบบนั้นอะที่พูดมาผมเป็นหมดผมเป็นมาหมดนั่นแหละ มันก็คือการตกผลึกมาเรื่อยๆนะครับ ผมก็เป็นแบบนั้นมาก่อนที่จะมาเป็นแบบนี้นะครับแต่เพราะว่ามันไม่ชอบในการที่แบบว่า เออเว้ยมัน ทำไมมันไม่มีความสุขเลยเครียดด้วยผมปวดหัวด้วยนะช่วงช่วงที่ผมแบบว่าก่อนที่ผมจะรู้จักกับกฎเดอะลอเนี่ย ผมปวดหัวมากมันมีอาการปวดหัวจี๊ดๆขึ้นมาในหัวเนี่ยแทบจะเป็นไมเกรนได้เลย เออผมรู้สึกอย่างนั้นเลยแต่ว่าตั้งแต่พอผมเข้าโลกรู้จักโค้ชโจ้ใช้ชีวิตเนี่ยรู้จักกฎแรงดึงดูดเนี่ย ที่ชีวิตผมดีขึ้นผมไม่ได้ปวดหัวมาสักพักใหญ่แล้วอะ จริงๆนะผมพูดตรงๆว่ามันผมไม่รู้จะอธิบายยังไงอะแต่พอผมมานั่งนึกหลายคนบอกว่าคนตายเพราะมะเร็งเพราะอุบัติเหตุนู่นนั่น สิ่งที่ทำให้ทุกอย่างเกิดขึ้นเกิดจากความเครียดครับ อืม ผมพูดอย่างนี้เลยความเครียดของคุณพลังงานลบของคุณอะ พอคุณเครียดฮอร์โมนในร่างกายคุณทำงานผิดปกติทันทีผมพูดแค่นี้มันมีอะไรหลายอย่างที่มันแบบ เฮ้ยร่างกายคุณคือเซลล์นะหลายคน มันเป็นความมหัศจรรย์ของโลกใบนี้คุณคิดเอาโลกใบนี้เมื่อก่อนตั้งแต่ยุคไดโนเสาร์ตั้งแต่อะไร เซลล์เราวิวัฒนาการมาจนเป็นถึงทุกวันนี้ทุกอย่างมันเป็นเรื่องน่ามหัศจรรย์ไปหมดนึกออกไหมที่มันจะมาถึงทุกวันนี้ วัสดุในธรรมชาติทุกวันนี้สร้างเทคโนโลยีให้มันเป็น iPad เป็นโทรศัพท์ได้ มันเป็นเรื่องน่ามหัศจรรย์นะทุกอย่างมันแบบว่า มันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแบบว่า จักรวาลคนที่สร้างโลกใบนี้ขึ้นมาถึงว่าจักรวาลที่สร้างกาแล็กซี่ทั้งหมดเนี่ยขึ้นมากูลองมานั่งคิดดูเล่นๆนะว่า เขาไม่ได้คงไม่ได้คือมันมีโทรศัพท์มาถึงทุกวันนี้ นึกออกใช่ไหมจากธรรมชาติอะ วิวัฒนาการจากความคิดของมนุษย์จาก ดี เอ็น เอ จากหลายๆอย่างเป็นล้านปีเนี่ยจนมาถึงทุกวันเนี่ย สร้างโทรศัพท์สร้างเครื่องปรับอากาศสร้างเครื่องบินโอ้โหมันแบบมันมาไกลมาก นะครับ ผมที่ผมจะสื่อก็คือ ความน่าทึ่งก็คือแค่ผม หลายคนต้องไปกินยาแก้ปวดระงับไมเกรนอะ ระงับเพื่อให้หายปวดแต่ข้างในคุณยังเครียดอยู่ดีสิ่งที่ทำให้คนตายมากที่สุดนะผมบอกเลยมันคือความเครียดครับ ความเครียดเมื่อคุณเครียดเมื่อไหร่ทุกอย่างจะแย่ไปหมด แม้กระทั่งคนรอบตัวคุณคุณก็มองเป็นเรื่องลบ มันกลายเป็นเรื่องแย่ไปหมดเลยเมื่อคุณรู้สึกเครียด จริงๆคุณต้องคุณต้องเลิกคิดอะนะครับเลิกคิด <laughs> มันคนรอบตัวจะเป็นยังไงผมผมไม่สามารถไปเปลี่ยนใครได้หรอก คนที่ ทุกคนที่กำลังฟังผมอยู่ตอนนี้คุณจะเปลี่ยนไหมอันนี้ก็เรื่องอันนี้ผมก็ไม่สามารถรับรู้ได้แต่ผมรู้แค่ว่า มันดีขึ้นจริงๆนะหลังจากที่คุณเริ่มคิดบวกขึ้นน่ะทุกอย่างมัน อาการที่ผมปวดหัวผมก็หายทุกอย่างก็ดีขึ้นนะครับ มันดีไปหมดทุกอย่างมันดีขึ้นจริงๆนะ ถ้าคุณเริ่มเปลี่ยนความรู้สึกของคุณเนี่ย ทุกอย่างมันจะดีไปหมดเรื่องแย่ๆที่มันเข้ามาในชีวิตอ่ะคุณจะเห็นเห็นเรื่องดีอยู่ในนั้นอ่ะ อ่ะอย่างเช่นผมทำเงินหายเนี่ยผมทำเงินหาย จากการที่ผมเอาเงินชอบเอาเงินใส่กระเป๋ากางเกงล้วงออกมาปุ๊บ แบงค์ร่วงอะไรเงี้ยเคยเจ็บปวดเคยทำเงินร่วงเคยทำเงินหายไหมฮะเจ็บปวดไหมในวันที่เราเงินน้อยอ่ะเจ็บปวดนะ บางทีเงินนั้นมันสำคัญกับเรามากเลยทำให้ผมรู้ว่า เนี่ยผมต้องซื้อกระเป๋าสะพายมาคาด นะครับแล้วผมก็ต้อง จากเงินเงินไปอยู่ในกระเป๋าสะพายทีนี้ เงินก็ร่วงอีกเพราะลืมรูดซิป ก็เลยต้องไปหาถุงมาใส่เงินอีกทีนึงคือแบบว่าทุกครั้งที่เราผิดพลาดมันจะเกิดเหตุการณ์อะไรที่แบบว่าถ้าคุณแบบ ไม่อารมณ์เสียแล้วแบบว่าเออ มันเกิดจากอะไรแล้วคุณจะ พัฒนาขึ้นพัฒนาขึ้น นะครับ หลายอย่างเลยมันจะดีขึ้นไปหมด ผมเป็นคนที่เมื่อก่อนแบบว่าแบตโทรศัพท์หมดทุกวันนี้ผมก็มี power bank ติดตัวแล้วเพื่อกันเหตุการณ์ที่ โทรแบตโทรศัพท์หมดนะครับมีอะไรหลายอย่างคือนั่นแหละ เมื่อคุณหาข้อดีของมันเจอตัวคุณจะพัฒนาขึ้นเรื่อยๆเลยแล้วมันจะมีแต่เรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตคุณ นะครับผม เนี่ยแหละคือความรู้สึกของคนที่มั่งคั่งครับ คนที่มั่งคั่งก็คือคนที่ดีหมดทุกด้านสุขภาพการเงินความสัมพันธ์ทุกอย่างดีหมด ไม่ใช่ว่าเขาไม่เจอปัญหาครับผมบอกเลยว่าเขาก็เจอเราทุกคนเจอปัญหาเหมือนกันหมดครับ แต่คนที่มั่งคั่งเนี่ยเขา เขาไม่ใช่แค่คนรวยอย่างเดียวอะ คนที่รวยและไม่มีความสุขนั่นคือคนรวยเฉยๆครับ ใช่คุณมีศักยภาพในการ หาเงินได้แต่คุณค้นหาความสุขของคุณไม่เจอ เครียดคนรวยเครียดป่วยเยอะนะครับ อารมณ์ร้อนคุมอารมณ์ตัวเองไม่อยู่เยอะนะครับเต็มเลย นะครับ คนที่รวยจริงๆอ่ะ รวยจากจิตวิญญาณข้างในคุณเคยไปเจอคนรวยไหมคนที่นิสัยดีแบบว่า ผมไปส่งอาหารอย่างเงี้ยถ้าผมเจอคนรวยนิสัยดีจริงๆนะเขา แบบ เขาแบบว่า ผมไปส่งอาหารเขาช้ามากอ่ะผมบอกตรงว่าผมช้ามากเขาไม่โกรธผมเลยนะ ไม่โกรธผมให้ทิปผมด้วย คือไม่ได้ไม่ใช่ว่าตัดสินที่เขาให้เงินนะฮะแต่คือ เขาบอกว่าขอบคุณนะคะที่มาส่ง เขาบอกว่าผมเสี่ยงตายเพื่อไปส่งอาหารให้เขา หลายคนก็ถ้าเป็นคนที่แบบมุมมองของคนทั่วไปอะว่า ก็เราจะเราจ้างเงินเขามาส่งจะไปขอบคุณมันทำไม มันมาช้าเราก็ต้องด่ามันดิ เนี่ยอันนี้เนี่ยผมพูดคำถามจงว่า อันนี้คือความคิดของคนที่ รู้สึกมั่งคั่งในชีวิตไหมถ้าคุณรู้สึกว่าคุณรวยคุณมีเงินเป็นแบบหลักหลายล้านอ่ะคุณรู้สึกว่าชีวิตคุณโอเคคุณแค่เข้าใจว่า คนคนนี้อาจจะติดปัญหาอะไรบางอย่างในชีวิต ให้โอกาสเขา อย่าเพิ่งตัดสินโค้ชโจ้สอนผมประจำครับเรื่องอย่าเพิ่งตัดสินใคร นะครับ ซึ่งผมผมนั่นแหละคน เขาแบบว่า แม้ว่าผมจะไม่ได้ทำอะไรดีให้ผมก็แค่ส่งอาหารตามหน้าที่ปกติแต่เขากลับขอบคุณเขากลับให้ทิปผมเขาพูดกับผมว่าเดินทางปลอดภัยนะคะพี่ระมัดระวังนะคะ เขารวยมาก เป็นผู้หญิงคนนึงอะไรเงี้ย ซึ่งมันเห็นได้ชัดเลยว่าผู้หญิงคนนี้แล้วเขาดูมีรอยยิ้มนะครับมีความสุขมาก กับชีวิตของเขาอ่ะเขาดูแบบ ทุกอย่างแม้แต่ต้นไม้รอบบ้านไม่มีขยะเลยต้นไม้ขึ้นสวยหมดเลย เหมือนเขาใส่ใจรายละเอียดเล็กๆทุกอย่างเลยแม้กระทั่งกับผมคนส่งอาหารที่ไปส่งให้เขา เขาก็ทำให้ผมรู้สึกแบบ ประทับใจในตัวลูกค้าคนเนี้ย คุณพอจะเห็นอะไรไหม อืม นะครับ เพราะฉะนั้น ต่อให้คุณจะหาเงินเยอะแค่ไหนนะครับ ถ้าคุณไม่ชอบคุณไม่รักในชีวิตของตัวเองชีวิตก็คือทุกอย่างที่คุณจะต้องเจอ ถ้าที่คุณจะต้องเจอในในรอบตัวคุณอะ ถ้าคุณไม่ได้รักสุดท้ายแล้ว คุณก็จะหาความสุขไม่เจอ แค่นี้เลย คุณต้องเริ่มหลงรักชีวิตตัวเองก่อน ผมพอใจในการได้ส่งอาหารตอนนี้ แต่ไม่ปฏิเสธเงินครับ ผมมาทำพอดแคสต์ให้ทุกคนฟัง ผมเริ่มจากจุดนี้ แต่ผมเชื่อวันหนึ่งการที่ผมมอบความสุขให้กับทุกคน มอบอะไรอย่างเงี้ยให้กับทุกคน ไม่ว่ามันจะใช้เวลานานแค่ไหน ผมไม่ได้ซีเรียสเลย เฮ้ยฟิล์มแล้วถ้าเกิดว่ามึงทำพอดแคสต์อย่างเงี้ย มึงทำอะไรอย่างเงี้ย มึงทำไปสิบปีแล้วมึงไม่ได้อะไรเลยเหรอวะ ผมไม่ได้คิดครับ ไม่ได้คิดอย่างนั้นเลย ผมเชื่อว่ามันได้ด้วย นี่แค่นั้นนี่ผมทำมาสองปี ผู้ติดตามใน YouTube ผมก็ จากที่ไม่มีใครไม่ค่อยมีใครฟังทั่วนี้ก็เกินพันคนแล้ว นะ เพราะฉะนั้นมันมีมันมีความหมายเสมอ ผมไม่ตัดสินแบบที่โค้ชโจบอก ทุกอย่างต้องฝึกครับ มันไม่ง่ายเลย บอกได้คำเดียวว่ามันต้องฝึก ทุกอย่างจะดีขึ้น นะครับผม ก็ ประมาณนี้นะครับ คนรวยไม่มีความสุขเพราะอะไร สรุปเลยก็คือ เขาไม่ได้ชอบความเป็นอยู่ของชีวิตเขาในตอนนี้ เขาไม่รักในแบบชีวิตในแบบเนี้ย แฟนไม่คุยด้วย อะไรหลายอย่างสุขภาพไม่ดี ความสัมพันธ์กับคนในครอบครัวไม่ดี มีปัญหามีนู่นมีนี่ ไม่รู้จักไม่เคยขอบคุณสิ่งใดทั้งสิ้น ไม่ขอบคุณลมหายใจที่ตื่นมาทุกวันนี้ยังมีโอกาสหายใจ ไม่พอใจอะไรเลย แม้ว่ามีแค่เงินอย่างเดียวที่เยอะ สุดท้ายคุณจะไม่เข้าถึงความมั่งคั่งเลยครับ ความมั่งคั่งก็คือมันต้องมีทุกอย่าง เริ่มที่จะรักชีวิตตัวเองก่อนตอนนี้นะครับ ทุกอย่างจะดีขึ้นนะครับ เจอกัน อี พี หน้านะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม ครับ ขอบคุณนะครับที่คอยกดติดตามและเป็นกำลังใจให้กันนะครับผมใครที่ถูกจริตกับผม หรือว่าชอบความเป็นตัวของผมในการที่ผมทำพอดแคสต์หรือทำเนื้อหาเรื่องราวต่างๆ คุณสามารถให้กำลังใจผมได้ในการกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับผมแค่นี้ผมก็มีความสุขมากๆแล้วนะครับผมอีกหน่อยจะมีเนื้อหา premium content นะครับผม ยังไงก็ติดตามกันเข้ามาได้นะครับผมขอบคุณนะครับ อย่าลืมผ่อนคลายในหัวใจของคุณด้วยนะครับ Relax in Heart สวัสดีครับผม